มากับรองเท้าใหม่นะครับจากทาง ASICS นะครับก็คือ ASICS Novablast สี่ นะครับบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่เรียกได้ว่าทำมาเนี่ยเปลี่ยนจาก Novablast สาม อย่างสิ้นเชิงนะครับแล้วก็มีข่าวแว่วว่าดีกว่าแน่นอนนะครับเรามากันที่ส่วนแรกเลยนะครับก็คือ upper ของ ASICS Novablast สี่ ตัวนี้นะใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Engineer Woven จะคล้ายๆกับ Mesh แต่ว่าจะมีความแน่นแล้วก็มีความมั่นคงแข็งแรงมากกว่านะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรุ่นสามนะครับอย่างรุ่นสามเนี่ยจะใช้เป็นผ้า Jacquard Mesh นะครับซึ่งความสบายความนุ่มเนี่ยก็จะต่างกันซึ่งตัวนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับคราวนี้เรามาดูที่ midsole นะครับตัวนี้เนี่ย midsole ใช้เป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า FlyteFoam Blast Plus นะครับ Eco ด้วยนะฮะไอโฟมตัวนี้เนี่ยให้ความนุ่มความเด้งนะครับแล้วก็ช่วยลด carbon footprint ในกระบวนการผลิตได้ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคือคู่นี้บอกเลยว่ารักโลกด้วยนะฮะ outsole และ midsole นะครับสองตัวนี้เนี่ยเอามารวมกันนะครับทาง ASICS เนี่ยเรียกการดีไซน์นี้ว่า Trampoline Design นะครับจะให้ความรู้สึกเหมือนเราเล่นแทมโบลีนที่กระโดดลงไปนะครับแล้วก็มีแรงคืนกลับซึ่งไอตัวนี้มันจะทำให้เวลาเราเหยียบลงไปเนี่ยจะมีแรงคืนกลับออกมาทำให้วิ่งสบายวิ่งสนุกมากขึ้นนั่นเอง